นี่ทุกคน ไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ต่อแล้วแบบของจริง สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวรองพื้นที่มีคนคอมเมนต์ request ขอเข้ามานะคะ จากตรงแบบคอมเมนต์ใน YouTube ของแพร นั่นก็คือศรีจันทร์ Super Coverage Foundation SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ จริงๆอะตอนที่เขาเพิ่งออกใหม่มา แพรยังไม่รู้จักเลยนะ แต่ว่ารู้จักเพราะว่ามีคนคอมเมนต์บอกมาว่าอยากให้พี่แพรลองรีวิวรองพื้นศรีจันทร์ตัวสีแดงหน่อย ก็เลยไปหามาก็อ๋อโอเค นี่คือจากซื้อจาก Watsons นะคะ รองพื้นตัวนี้นะคะเขาก็จะมีผสมสารกันแดดมาให้ด้วยนะคะ มี SPF 50 PA บวกบวกบวกมาให้ด้วย แล้วก็เขาบอกว่ารองพื้นตัวนี้เขาก็จะให้ finish แบบ matte เน้นปกปิดจากระดับปานกลางไปจนถึงระดับสูงเลย แล้วก็รองพื้นตัวนี้นะคะ เขาบอกว่ามาพร้อมกับเทคโนโลยี Airy Ball Bearing Technology นะคะ ซึ่งก็จะช่วยเบลอรูขุมขนให้ผิวหน้าเนียนแบบว่าไม่มีรูขุมขนกันไปเลยแล้วก็มีคุณสมบัติช่วยคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้นะคะ และที่สำคัญก็คือเขาไม่ได้ใส่พาราเบนแล้วก็น้ำหอมมา แล้วก็อันนี้เขามีออกมาให้เลือก 4 เฉดสีนะคะ แพรใช้เบอร์ 120 สีเบจนะคะ จริงๆอะถ้าเกิดสมมติว่าใครจะสั่งออนไลน์เนี่ยคือมันเทียบยากเนาะ เพราะว่าตอนที่แพรขนาดแพรไปยืนซื้อที่Watsonsนะ แพรไปยืนดูตรงชาร์ตสีที่เขาจะแบบว่ามีสีตัวอย่างมาให้เป็นแบบรูปที่ปริ้นแปะเป็นป้ายอะไรเงี้ย คือแพรดูแล้วแพรก็รู้สึกว่าโอเคฉันจะต้องใช้เบอร์ 110 แน่นอน คือซึ่งเป็นเบอร์ที่แบบขาวที่สุดที่มีให้เลือกนะคะ แต่ว่าพอเรามาบีบดูโอ้โห มันขาวเกินไปทุกคนถ้าเกิดใครผิวขาวแพรว่าสามารถใช้ได้เลยนะคะ ไปเบอร์แบบเบอร์1เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนจะลงรองพื้น แพรก็จะทาสกินแคร์ก่อนนะคะ สกินแคร์ที่แพรจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือดร.พงตัวนี้เซรั่มอะไรสักอย่าง อันนี้คือแบบว่าก็ลองมีความลองใช้มาแบบสักพักแล้วนะคะ ดีดีตัวเนี้ย แล้วก็แบบว่าทุกคนดูถ้าเกิดว่าสมมติว่าใครที่เห็นเมื่อคลิปตอนที่แพรรีวิวรองพื้นอะไรนะ Laneige แต่ว่าตอนนี้ก็คือหน้าแบบดีขึ้นตามลำดับ ใครที่แบบเป็นสิวอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ใจเย็นๆ เป็นมันก็หายได้เห็นไหม อ่ะ ต่อไปหลังจากทาสกินแคร์ยังไงต่อคะ กันแดดค่ะ ก็อย่างที่แพรบอกว่าถึงรองพื้นหรือว่า BB อะไรต่างๆที่ทา มันจะผสมกันแดด แต่ว่ามันก็ยังประสิทธิภาพไม่ดีเท่ากับการที่จะแบบทากันแดดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงเราก็จะต้องทากันแดดก่อน แล้วก็กันแดดตัวนี้ก็คือแบบว่าใช้มาเป็นปีๆแล้วอะทุกคน Venita Anti Acne Care Sunscreen ตัวนี้นะคะ คุมมันได้ดีอะไรต่างๆ และก็เหมาะกับคนเป็นสิว คือสิวขึ้นกี่ทีกี่ที พอใช้กันแดดอะคือหมดห่วงไปเลยเรื่องแบบว่าการที่จะมากลัวพงกลัวแพ้อะไรต่างๆนะคะ ดีจริงอันเนี้ยชอบหลอดที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นี่ก็คือแบบกำลังจะหมดแล้ว ต่อไปเราจะมาลอง test รองพื้นกันนะคะ ที่เห็นมันเป็นอย่างนี้คือแพรใช้มาประมาณแบบ 3-4 รอบแล้ว <laughs> ก่อนจะเอามารีวิวให้ดูรู้สึกว่ามันแบบว่าก็น่ารีวิวนะตัวนี้ แต่ว่าอุ๊บขออุบไว้ก่อนนะคะ ยังไม่บอกว่ามันดีไหม นี่นะคะ พอบีบมาแล้วเนื้อรองพื้นก็จะมีความแบบว่าไหลช้ามาก เขาก็ค่อนข้างที่จะ matte นะคะ ตอนที่ทาทั่วหน้า เดี๋ยวแพรจะใช้นิ้วเกลี่ย เอ้าลืมว่าจะทาให้ดูทีละข้าง ขอโทษนะคะ แล้วก็เริ่มเลยจ้า นี่นะคะ เนี่ยรองพื้นอ่ะมันจะมีความแบบแมตต์เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบเกลี่ยแบบว่าไม่ได้เกลี่ยลื่นเท่าไหร่ และนี่นะคะก็คือการทาบางๆหนึ่งรอบทั่วหน้านะคะ ปกปิดได้โอเคเลยนะทุกคนแบบว่าเนี่ยรอยสิวอะหายไปแทบจะแบบเกือบ 100% อะประมาณแบบ 80% แล้วอะแต่ว่าจะบอกว่ารองพื้นเขามีความแบบ matte แบบ matte มากจริงๆ มันจะต้องแบบว่าพอลงปุ๊บจะต้องรีบๆเกลี่ยนิดนึงนะคะ แล้วก็พอสีที่ทาเนี่ยพอดงพอดีกับเฉดสีสาวไทยก็คือแบบว่าโทนเป็นออกเหลืองๆ ต่อไปนะคะ แพรจะเอามากลบซ้ำบริเวณรอยสิวให้ดู แต่ว่าแบบแอบไม่ชอบตรงแพ็กเกจจิ้งเขานิดนึง รู้สึกว่ามันแบบบีบยากใช้ยาก นี่ทุกคน ปังมากเนี่ยที่บอกว่าตอนแรกบอกว่าอุบไว้ก่อนดูดิ อันเนี้ยไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ต่อแล้วแบบของจริงว่าไม่รู้จะปิดอะไรให้มันมากกว่านี้ไปแล้วอะ เราหน้าเวลาทาคือเอามากบเพิ่มอะมันก็ไม่ดูหนาด้วยดูดิ เดี๋ยวแพรจะเอามาปิดใต้ตาไปด้วยเลยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือทาทั้งหน้าแล้วก็บิ้วเพิ่มบริเวณตามจุดต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแพรจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ คือไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งเขานะ แต่ว่าพอทาเสร็จแล้วอะรู้สึกว่าไม่รู้จะทาคอนซีลเลอร์ไปอีกทำไมอะเห็นปะมันแบบ ไม่เหลืออะไรให้ทาแล้วอะนี่ค่ะ เนียนกริบเต็ม10เอา10ไปเลย เต็ม10เอาไป10อีกแล้ว เอาไปเลยจมูกเนียนเนียนกริบแต่ว่าข้างนี้นะคะ ข้างนี้แพรมีสิวอันนี้ที่มันยังแบบว่าขึ้นเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว แล้วเขายังไม่ยุบดีมันก็จะเห็นเหมือนเป็นไฝๆ <laughs> อันนี้แบบสิวยังนูนๆอยู่ก็ยังมองเห็นนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ตามแบบฉบับรีวิวเรียวๆของเรานะคะ แพรก็จะไปแต่งหน้าก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนหลังแต่งหน้าเสร็จ แล้วเดี๋ยวก็รอ 8 ชั่วโมงนะคะ ว่ามันเป็นยังไงไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ และนี่ก็คือ finish look หลังจากแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆ อันเนี้ยอยากจะบอกว่าผ่านไปประมาณแบบชั่วโมงนิดๆแล้วโอ้ยแล้วทุกคนดูดิตอนนี้คือมีแดดอะลงที่หน้า มันช่างเป็นใจอะไรขนาดนี้อ่ะนี่นะคะดูหน้าผากก่อน ไม่มีสิวเลย จมูกดีงานดี เมคอัพดีทำไมวันนี้ทุกอย่างเหมือนแบบว่าเป็นใจให้น้องศรีจันทร์ เอ้ยเอาละเดี๋ยวคนดูรีวิวนี้จะต้องรีบไปตำกันแน่นอน ผิวมีความ matte มากๆ matte แบบ matte จริงๆอ่ะทุกคนคือจับไปอ่ะแทบไม่รู้สึกเลยว่าเหมือนแบบทารองพื้นอ่ะมันไม่ได้หนักไม่เหนียวอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเอา โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มารอดูอัปเดตแต่ละชั่วโมงแต่ละชั่วโมงให้ดูแล้วก็รอครบ8ชั่วโมงซึ่ง8ชั่วโมงเนี่ยประมาณ4ทุ่มอีกยาวนานไปดูกันเลยค่ะ ก็ผ่านไปประมาณ4ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแพรจะออกไปหาอะไรกินนะคะ ตอนนี้คือยังไม่ได้ใส่แมสเลย นี่เดี๋ยวจะให้ดูสภาพผิวหน้าก่อน อันนี้แบบว่าพอหลังจากแต่งหน้าเสร็จอะแพรก็ปิดแอร์นะ แล้วก็เปิดพัดลมเฮ้ย ผิวมันยังดีอยู่มาก แล้วยิ่งตอนนี้รู้สึกว่าผิวสวยกว่าตอนเพิ่งแต่งอีก เพราะว่ามันแบบว่าพอมีความมันออกมาหน่อยๆอะหน้ามันดูเป็นแบบ มันดูเป็นงานผิวมากขึ้น มันดูไม่ได้ matte อะไรขนาดนั้นนะเห็นปะ โอ้ยแต่แล้วจมูกอะไรอย่างงี้ยังไม่หลุดนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่แมส
ร้อนค่ะโหร้อนๆเลยจ้า สั่งได้นะคะ
저는 남자친구가 있어요 มาแล้วค่ะ ครบ 8 ชั่วโมงแล้ว มาเช็คสภาพผิวหน้ากัน ขนาดแค่แบบมองผ่านกล้องใช่ปะหน้ามีความแบบมันแวบมาก ตรงหน้าผากนะคะ ไม่หลุดนะ ดูตรงแก้มข้างนี้ ไม่หลุดจ้า นี่ขนาดว่าแบบไปเดินตลาดมา ข้างนี้ก็ยังไม่หลุดเห็นป่ะไอ้สิวตรงนี้ที่แพรแบบกบแล้วกบอีกอะยังสภาพเหมือนตอนแบบที่ทาเมื่อตอนเที่ยงๆนะคะ ตรงจมูกก็มีหน่อยนึงนะ นี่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 อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาซับหน้ามันกันนะคะ อ่ะซับหน้ามันเรียบร้อย น้องก็เล่นซะแบบเกือบเต็มแผ่นอยู่เหมือนกันนะเธอ <laughs>
นี่นะคะ ส่วนเรื่องติดแมสน้องก็ติดประมาณนี้นะคะ ก็มีแบบ ติดชัดเลยแหละ แต่ว่าที่หน้าก็คือยังไม่หลุดนะคะ
แต่ว่าแพรก็รู้สึกว่าตรงใต้ตาเนี่ยเขามีเป็นขีดๆอย่างนี้หน่อยนึงนะทุกคน พอซับเสร็จแล้วนะคะ หน้าก็คือแบบว่าเนียนใสอะไรใดๆเหมือนเดิมที่แพรติดเนี่ยเรื่องเดียวเลยก็คือ มันแบบว่ามีร่องๆหน่อยนึงนะคะ คือจะบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ในพักหลังๆที่แพรลองมา เรื่องแบบว่ามีความหลุดติดแมสเอยอะไรเอยอะของศรีจันทร์คือหลุดน้อยที่สุด ยังติดหน้าอยู่เยอะมากที่สุด แนะนำเลยถ้าเกิดสาวผิวมัน หรือว่าสาวผิวแห้ง ใช้ช่วงแรกๆอาจจะ matte เกินไปซะหน่อยมั้งแพรว่า แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ทั้งวันแล้วอยากให้มันติดทนอะอันเนี้ยโอเคเลย อันนี้ขนาด 30 ml ราคาแพรจำไม่ได้ รู้สึกว่าตอนที่ซื้อมาน่าจะเป็นประมาณแบบ 290 บาท เพราะว่า Watsons เขาลดราคาอยู่ แต่ราคาเต็มอ่ะน่าจะ 300 นิดๆนะคะ ก็คือราคาไม่แพง แล้วคุณภาพก็คือดี ถ้าเกิดสาวคนไหนที่ต้องการปกปิด แล้วก็ผิวหน้ามันเหมือนแพรอะไรอย่างเงี้ย ใช้แล้วแบบโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย